สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกรรณิกาจ้าบายทินทมบัณฑิต โอ้ พามาดูการล้วงลึกนะผู้ชม ลงไปก้นบ่อครับของโคมัสุ ในรุ่นที่แปดนะฮะ เอ็ม ศูนย์ ครับ โคมัสุมีสองตัวนะครับในบ่อนี้นู่นแหละฮะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวซานี่นะครับสองหนึ่งห้า สี่ ในรุ่นที่เก้าครับท่านผู้ชมหกสูบครับพลังหกสูบเอามางัดกับหิน งานแบบนี้ฮะไว้ใจได้เลย กับพลังหกสูบครับเขาบอกว่าแรงงัดแรงขุดเขานี่ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ งาน Heavy Duty ครับ เปลี่ยนฟันมาใหม่ครับผู้ชมเป็นแบบฟันแหลม เอาไว้สลับขุดหินโดยเฉพาะเลย คลิปที่สองนะครับในจุดนี้ฮะ ขุดไว้สำหรับให้ช้างนะครับ เอาไว้เล่นน้ำ เดี๋ยวผันน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับในเขตพื้นที่ ป่าไม้นะผู้ชม โปรเจกต์งานของป่าไม้ฮะ เดิมทีตรงนี้ก็คือเป็นแอ่งอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ทำให้ดีขึ้น เพื่อที่จะเก็บ เก็บกักน้ำไว้ใช้ตลอดหน้าแล้งนะครับ นี่ก็ปลายฝนต้นหนาวพอดีพอดี เอาครับในคลิปนี้ฮะ ขอได้รับความขอบคุณจากทาง เจ้าที่ป่าไม้นะครับแล้วก็ทางผู้รับเหมานะครับ อนุญาตให้กับทางเราเข้ามาเก็บบรรยากาศไปฝาก เอฟ ซี กัน ทางเจ้าที่ป่าไม้บอกว่า สักพักเดี๋ยวช้างก็ลงมา ลงมาเล่นน้ำแล้วครับนี่คือพื้นที่ของเขา เนี่ยครับบ่อเดิมมันอยู่แค่ตรงนี้ฮะ นี่ก็ขุดลอกกันแล้วครับ ไว้ใจได้ครับสำหรับงาน Heavy Duty แบบนี้ บ้านเราเรียกว่าล้อเหล็กครับออกแบบมาสำหรับแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม สมบุกสมบันไปได้ทุกที่ครับ เอาครับเรียบร้อยนะครับในคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชมกันมา ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ